สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอนนะคะ และวันนี้เนี่ยแอนจะมาแนะนำไฟเบอร์ตัวเด็ดตัวดังของแอนนะคะ ใครมีปัญหาท้องผูกนะปูปูไม่ค่อยออกนะคะ ทุกคนวันนี้เนี่ยแอนจะมาแนะนำนะว่าแอนทานไฟเบอร์ตัวไหนบ้างนะคะ ทานแล้วเป็นยังไงนะคะ เห็นผลยังไงบ้างนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงงั้น เราเข้าไปดูคลิปกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับไฟเบอร์ที่แอนทานตอนนี้นะคะ มีอยู่สองตัวนะคะ ทุกคนถ้าดา อ่าตัวนี้เป็นของนุ้ยใช่ไหมอ่านว่านุ้ยใช่ไหมทุกคนถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็คือเป็นไฮไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยทานแล้วไม่ปวดบิดนะคะแอนชอบทานตอนแบบกลางคืนนะก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็คือแบบ ปูปูได้เร็วมากนะคะ ทุกคนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ เป็นรสเลมอนนะคะ ทุกคนซองสีออกเขียวๆเลมอนแบบนี้เลยนะคะ รสชาติเขาต่างกันแหละทุกคน อันนี้มันจะเป็นรสชาติออกแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้เขาจะเป็นรสชาติแบบ เลมอนนะทุกคนรสแบบเปรี้ยวๆหน่อยรสมะนาวหน่อยนะคะ อร่อยทั้งสองรสเลยนะคะ ทุกคนสำหรับสองตัวนี้เนี่ยทานแล้วไม่ปวดบิดนะคะ ทุกคน เวลาปุ๋งปุ้งเนี่ยไม่ได้ให้ความแบบปวดท้องหรือปวดบิดอะไรแต่อย่างใดนะคะ ใครมีปัญหาแบบท้องท้องผูกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ หาของมีประโยชน์ทานไม่ค่อยได้นะคะ <laughs> ก็คือห้างปิดนะอะไรอะไรก็หาซื้อยากนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ทานผักผลไม้นะคะ ช่วงนี้ก็ทานแต่แป้งนะ เพราะว่า ผลไม้ผักมันมันอยู่ในห้างซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ไม่ได้ไปห้างนะคะ ทุกคนส่วนมากก็หาผลไม้ทานก็ตามตลาดตามเซเว่นนะก็มีผลไม้แบบนิดๆหน่อยๆทานนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ในการแบบท้องผูกบ้างนะคะ ทุกคนแอนก็มีทางเลือกนะคะ หรือตัวเลือกที่ดีมาแนะนำทุกคนนะคะสำหรับตัวแอนเนี่ยแอนทานสองตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่ สองตัวนี้เลยนะคะ หากถ้าใครอยากลองก็มีขายนะคะในเซเว่นนะคะ ทุกคนนี่ สองตัวนี้เลยนะคะใครที่มีปัญหาท้องผูกเหมือนแอนบ่อยๆนะคะแอนก็แนะนำเหมือนกันนะทุกคนใดๆก็ตามนะคะ คือสองตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นไฟเบอร์ลูกหลักของแอนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนวันนี้แอนมาแนะนำไฟเบอร์ตัวเด็ดตัวดังของแอนนะหากใครชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แอนด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย